น้ำตาลคือยาพิษจริงไหม ถ้าเราจะตอบว่าจริงก็ได้นะครับ แต่ในจริงในกรณีที่น้ำตาลที่เราทานเนี่ยมันดูดซึมเร็ว ดังนั้นน้ำตาลคือยาพิษถ้ามันดูดซึมเร็ว น้ำตาลนั้นก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว กระตุ้นให้เกิดเบาหวาน และกระตุ้นให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย แต่ข้อ 2 คือน้ำตาลอาจจะไม่ใช่ยาพิษก็ได้ ถ้าน้ำตาลดูดซึมช้าๆ เช่น น้ำตาลนั้นมาจากผลไม้ที่มีใยอาหาร ใยอาหารก็จะช่วยทำให้น้ำตาลดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ช้าลง น้ำตาลที่อยู่ในรูปของข้าวกล้อง ข้าวหอมนิล ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ใช้เวลานานขึ้นในการเปลี่ยนจากข้าวเป็นแป้ง และย่อยจากแป้งเป็นน้ำตาล อันนี้ก็ถือว่าน้ำตาลไม่ใช่ยาพิษ ดังนั้นน้ำตาลเป็นยาพิษหรือไม่ใช่ยาพิษขึ้นอยู่กับว่าดูดซึมเร็วหรือช้า สำหรับใครก็ตามที่ยังติดหวานอยู่ ผมแนะนำว่าค่อยๆ ลดหวานลงช้าๆ ไม่เกิน 3 เดือน คุณจะสามารถตัดหวานได้ แล้วเป็นคนที่ไม่ติดหวานอีกต่อไปนะครับ ส่วนใครก็ตามลดหวานไม่ได้ แต่กลัวจะเป็นเบาหวาน กลัวจะเป็นโรคต่างๆนะครับ แนะนำว่าให้ลองทานสารสกัดจากถั่วขาวก่อนอาหารมื้อเช้าและเย็นดูก็ได้ครับ มันจะช่วยเบรกทำให้น้ำตาลเนี่ยย่อยช้าลง 50% ส่วนตัวผมเองจะทานเป็นยี่ห้อนิวล็อก จะทาน 2 แคปซูลก่อนอาหารมื้อเช้า และก่อนอาหารมื้อเย็น เฉพาะวันที่มีข้าวแป้งน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ 1 กล่องที่ผมทานจะมีทั้งหมด 20 แคปซูล ราคาปกติ 390 บาท ใครอยากทดลองทานแบบผมนะครับ ผมให้ราคาพิเศษที่ 349 บาท แถมฟรีค่าจัดส่งในประเทศ พิมพ์ 349 แคปหน้าจอแล้ว inbox บอกกับทีมงานของผมได้เลยครับ ส่วนใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ